ก่อนไปรับชมคลิป พี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อให้สิ้นปีนี้ช่องพี่มียอด sub ถึง แปด ล้าน ซึ่งตอนนี้ก็ขาดแค่ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมตกปลากันอีกแล้ว ตลอดไป เพราะว่าพี่เริ่มติดเกมนี้แล้ว วันนี้พี่ก็จะมาทำ quest เบ็ดนะ คือพี่ไปหาข้อมูลมาว่าเบ็ดมันมีเท่านี้จริงๆหรอ แล้วพี่ก็ไปเจอเบ็ดอันเนี้ย เนี่ย คือ stat มันโหดมาก แล้วแต่วิธีทำอ่ะ คือมันแบบใช้เวลาค่อนข้างมากเลย โอเค อันดับแรกอ่ะ เราต้องมีไอตัว diving gear ก่อน อันนี้จำ part ที่แล้วได้ไหมทุกคนที่ว่าเราไป Lost Island อ่ะ แล้วมันต้องดำลงไปอ่ะ เออ มันคือสถานที่ตรงนั้นแหละที่ต้องไปตก โอเค เดี๋ยวเราขับรถไปตรงนั้นก่อน โอเคทุกคน ระหว่างรอพี่ขับเรือ ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจรอพี่แป๊บ DDEED SHOP ขายสัตว์เลี้ยงราคาถูก มีตั้งแต่คาปิบาร่ายันทีเล็ก ตัวโหดๆมีครบ ผลไม้และไก่เมล็ดก็มีทุกรูปแบบ ถ้าสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้เพื่อนๆฟาร์ม map AFK ได้ทั้งวันทั้งคืน โดยที่ไม่หลุดออกจากเกม และไม่จำเป็นต้องเปลืองเน็ตเปลืองไฟฟาร์มกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการ AFK ฟาร์มเงินฟาร์มเวลใน map ต่างๆ หรือ AFK ฟาร์ม map Grow a Garden เพื่อดักซื้อเมล็ดพืชพันธุ์หายากก็ทำได้หมด เริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเองนะ ถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้ description แล้วใส่รหัสคำเชิญเพื่อน เอ็น แอล อี อี สอง สาม เพื่อรับเพชรไปใช้ในการแลกสิทธิ์ทดลองใช้ฟรี สี่ ชั่วโมงได้เลย นี่ทุกคนมันอยู่ใต้นี้แหละ เราต้องใส่ชุดก่อนนะอ่านี่ diving gear อันนี้คือใส่หรือยังเนี่ย เอ๊ะ ดูยังไงว่าใส่หรือไม่ใส่วะเนี่ย อ๋อ นี่นี่นี่ ใส่ โอเค ใส่แล้ว แล้วก็ดำลงไป นี่หลอดแอร์เราจะไม่ลดนะทุกคน เพราะว่าเรามี diving gear เราตกปลาข้างล่างนี้ได้ไหม อ้าว ตกไม่ได้ <laughs> นี่แล้วเราก็จะเข้ามาใต้วิหารอันนี้ เป็น Treasure Hall ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ใช่ปะ ถ้าพี่จำไม่ผิด หรือต้องดำลงไปอีกวะ หรือพี่มาผิดทาง <laughs> ใช่ไหมเนี่ยทุกคน ทำไมพี่ไม่คุ้นตรงนี้เลย เอ๊ะ พี่ว่าไม่ใช่มั้ง ไม่น่าใช่ตรงนี้ โอเค พี่มาผิดทางจริงด้วย เอาใหม่ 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 นี่ทุกคนเราต้องว่ายขึ้นมานะ แล้วก็ไปประตูไหนวะ เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน น่าจะฝั่งนี้แหละ อ่า อันนี้ก็คือเบ็ดที่ให้เราซื้อเพิ่มนะ แปดล้านอะแต่ว่าอะมันกดดู stat ไม่ได้เหรอ โอเค ไม่ได้ก็ช่างมัน พี่ยังไม่เห็น stat ของไอเบ็ด เบ็ดแปดล้านอันเมื่อกี้นะ นี่มันคือที่นี่ มันก็จะเป็นรูปปั้นซิซิฟัสอยู่ตรงนี้ และนี่คือ quest ที่มันให้ทำ มันจะให้เราตก สามร้อย ปลาระดับ rare หรือ epic ในห้องนี้ เอ้ย ไม่ใช่ในห้องนี้เหรอ อ้าว แสดงว่าเป็นอีกห้องหนึ่งอะดิ โอเค แล้วมันก็จะให้จับปลาสามตัวที่เป็น mythic ก็คือ legendary พี่ยังไม่เคยได้เลยนะ <laughs> มันจะเอา mythic แล้ว แล้วก็ระดับ secret ตัวหนึ่งในห้องนี้แล้วก็เก็บเงินให้ได้หนึ่งล้าน เพื่อจะได้ mythic rod อันนี้ เนี่ย quest มันมีแค่นี้แหละ แต่ว่าพี่จะลองเปิด เอ เอฟ เค ไว้คืนหนึ่งดูว่ามันจะได้ไหม ระดับ Secret กับระดับ mythic เนี่ย ไอระดับ rare น่าจะไม่มีปัญหาหรอก แต่ดูจากสภาพเบ็ดพี่แล้วอ่ะ น่าจะไม่ไหว ดูดิ ดูเวลแต่ละคน สามร้อย กว่าเงี้ย ร้อยกว่าร้อย up เบ็ดพี่ไม่น่าจะตกได้ระดับนั้นแน่ๆ ขอดู Fish Index หน่อย เนี่ยระดับ Secret มันคือตัวนี้ อันนี้คือระดับ mythic มันคือหนึ่งในสองล้านห้านะ ถ้าพี่จำไม่ผิด เนี่ย พี่ยังตกได้สีเขียวอยู่เลย <laughs>
A few moments later.
โอเคทุกคนอยู่ดีๆ พี่ก็มีเงินหนึ่งล้านบาทมาจากไหนไม่รู้บังเอิญจัง <laughs> ก็คือพี่ใช้อำนาจเงินบาทนิดหน่อยเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินในเกมนะ โอเค ตอนนี้เราก็มีตังค์ซื้อเบ็ดที่แพงที่สุดที่สามารถซื้อได้แล้ว มา ไอเบ็ดหนึ่งล้าน <laughs> พี่ว่าเนี่ย ถ้าเราใช้ไอเบ็ดเนี้ย อยู่ไหนอะไอเบ็ดที่เราใช้อยู่ปัจจุบันอะนี่นี่ luck ร้อยสี่สิบอะมันไม่พอเว้ยทุกคนที่จะตกได้ระดับ secret อะถึงเรา เอ เอฟ เค ไปทั้งสัปดาห์เราก็ไม่ได้หรอก พี่ก็เลยจำเป็นต้องหาทางย่นระยะทางนิดหน่อยนะ อย่าว่ากันนะ <laughs> โอเค ไอไอเบ็ดตัวนี้ก็คือ luck สี่ร้อยเนาะ แล้วก็ speed คือเยอะมาก แต่ว่า max กิโลมันแค่ สามร้อยห้าสิบ กิโลอะคือมันเยอะไหมนะทุกคน เพราะว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ สามร้อยห้าสิบ สิ มันคือ สามร้อยห้าสิบ เค เนาะ อ๋อ มันเยอะนี่หว่า โอเค ซื้อมาเลย ทีนี้เราก็มีเบ็ดที่เทพที่สุดแล้ว <laughs> ไปจุด เอ เอฟ เค กัน แต่ว่าไอตัว bobber เราอะทุกคนเนี่ย ไอ bobber เรายัง luck แค่ยี่สิบสองเองอะอืม มันจะตกได้ของดีไหมวะเนี่ย ตอนนี้ luck เราเท่าไหร่ละ ตอนนี้ luck เราอยู่ที่ห้าร้อยนะ ถ้าบ๊อบซื้อ bobber ด้วยจะเท่าไหร่อ่ะ โห bobber ก็บวก luck เป็นร้อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า bobber คือแพงมาก ทุนทรัพย์พี่ไม่พอนะทุกคน <laughs> พี่ไหวแค่นี้แหละ งั้นเราเก็บตังค์ซื้อ bobber เองก็ได้ ไม่เป็นไร ไป ไปจุด เอ เอฟ เค กันดีกว่า โอเคทุกคนถึงจุด เอ เอฟ เค เราแล้ว เดี๋ยวเรา เอ เอฟ เค ตรงนี้ไว้ทั้งคืนนะ เดี๋ยวมาดูผลกันว่ามันจะได้หรือเปล่าไอ้ quest นี้ ซึ่งพี่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เท่าไหร่ เพราะว่ามันระดับ Secret อะถึงพี่จะมีเบ็ดระดับหนึ่งล้านบาทแล้วก็เถอะ แต่ว่าเนี่ยดูดิ มันก็ยังขึ้นเขียวอยู่เรื่อยๆเลย เอ๊ะ เอาลืมตก <laughs> ลืมกดเลย โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกัน ไป
One eternity later.
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงเช้าแล้วนะ ก็คือตื่นมาพี่ก็เปิดคอมเล่นเกมเลย เมื่อคืนก็ เอ เอฟ เค ไว้ทั้งคืนเลย แต่พี่งงว่าอยู่ดีๆเงินพี่มาจากไหนล้านกว่า แล้วปลาพี่ก็หายไปหมดเลย <laughs> เหมือนพี่จะตกเกิน ห้าพัน ตัวนะ มันก็เลยรีอ่ะ มันก็เลยเหมือนขายปลาให้อัตโนมัติทั้งหมดไปเลยอ่ะ เออ เนี่ย โชคดีที่พี่ยัง ยัง save ตัวนี้ไว้อ่ะ กด Favorite ไว้มันก็เลยยังไม่ได้ขาย นี่ <laughs> ปลาบล็อบ จริงๆพี่มีอีกตัวด้วยนะ เมื่อคืนพี่ตื่นมาดูอ่ะ แต่ว่านั่นแหละมันน่าจะขายไปหมดแล้ว โอเค แล้วสรุป quest เราผ่านไหมนะ ดู Fish Index ก่อน อืม เราได้ mythic แล้วก็คือไอปลาบล็อบ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ระดับ secret อยู่ดีนะเนี่ย โคตรตกยากตกเย็น เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้พี่ตกได้แล้วปะ อ๋อ มันคือตัวนี้ โอเค มันคือคนละตัวกัน คือไอตัว secret มันตกยากจริงๆเว้ยทุกคน เมื่อวานอะพี่เข้าไปจอยเซิร์ฟเวอร์คนหนึ่งมาเขาอะเปิดหารไอคูณ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ คูณ luck เซิร์ฟเนี่ย คูณแปดเลยนะ เนี่ยแล้ว luck พี่ ห้าพัน กว่า ก็ยังตกไม่ได้ตัว secret อะพี่ก็เลยงงว่าพี่ต้องใช้เบ็ดอะไรวะเนี่ย หรือต้อง เอ เอฟ เค ไว้ทั้งเดือนเลย <laughs> นั่นแหละ หรือว่าจริงๆแล้วมันจะมีเบ็ดอื่นขายอยู่ตามเกาะด้วยเหมือนไอเบ็ดแปดล้านนั่น ซึ่งตอนนี้พี่มีหนึ่งล้านแล้ว เดี๋ยวพี่ขอหาข้อมูลแป๊บนึง
A few moments later.
โอเค พี่ก็ไปหาข้อมูลมาแล้ว จริงๆมันมีอีกเบ็ดหนึ่งด้วยเว้ยทุกคน แต่ว่ามันสามล้านอะแล้วเหมือนว่า luck มันจะน้อยกว่าเบ็ดที่พี่ใช้อยู่ปัจจุบันด้วยอะแต่ว่า speed มันห้าสิบหกเลยนะ ก็คือเยอะมาก แต่พี่ว่าเอาเบ็ดที่ luck เยอะๆไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเราต้องตกหาตัว secret อะไม่งั้นเราก็ต้องเก็บตังค์ซื้อเบ็ดแปดล้านเลยนะทุกคน ไหนๆเราก็มีเป็นล้านแล้ว เราเอาไปซื้อไอ้ bobber นั่นเลยแล้วกัน เราจะได้เพิ่ม luck มาสองร้อยด้วย ดีเฮีย เอา bobber ล้านหนึ่งอะนี่ luck สองร้อยแล้วก็ mutation สิบ แล้วก็อันต่อไปสามล้านเจ็ดเลยนะ อ่ะ เราเอาอันนี้ไปก่อน ใช้ยาวๆ bobber ตอนนี้ luck เราเท่าไหร่ละแปดร้อย แปดร้อยนี่ก็เยอะแล้วนะ โห ตกครั้งเดียวสีม่วงเลย ด้วย luck ระดับแปดร้อย เอ๊ะ มันมีสัญลักษณ์ใบ clover ด้วยอะน่าจะเป็นช่วงที่กำลังคูณอันนี้หรือเปล่า คูณ luck โอเคทุกคนก่อนจากลา <laughs> ขอสุ่ม skin กล่องหน่อย เอ้ย สุ่ม skin เบ็ด เอากล่องไหนเดียครั้งที่แล้วเราสุ่มกล่องนี้ไปแล้วอะโอ้ กล่องนี้ถูกแท้แปดสิบเก้า กล่องอื่นเก้าสิบเก้า ก็ไม่ได้ต่างกันนี่หว่า อืม โอ้อันนี้ใช้เงินในเกมไม่สวยเลย อันนี้ดูไม่ค่อยเท่นะ เอาอันนี้ดีกว่า ไป กล่องนึง ขออะไรที่แบบไม่ซ้ำได้ไหม สุ่มซ้ำได้ด้วยเหรอ What มันจะสุ่มได้ซ้ำทำเพื่อ <laughs> ไอเกมนี้มันหลอกกินตังค์เพราะฉะนั้นอย่าไปเติมทุกคน โอเค วันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้พี่ด้วย เพราะว่าเป้าหมายของพี่คือพี่อยากได้ แปด ล้าน subscribe ก่อนสิ้นปีนี้ ซึ่งก็ขาดแค่ เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นกว่า subscribe ช่วยๆกันเว้ย